ตะกรุดนี้ดอกเล็กแต่พุทธานุภาพไม่เล็กเหมือนตะกรุดนะครับ พุทธคุณ มีทั้ง เมตตาโชคลาภค้าขายอยู่ในตะกรุดดอกนี้ทั้งนั้น อยากรู้ไหมครับว่าตะกรุดดอกนี้ชื่อรุ่นอะไรตามต่อกันเลยครับ นี่คือตะกรุดชื่อว่าตะกรุด เมตตานะครับ ขนาดของตะกรุดจะยาว3เซนนะครับ กว้างครึ่งเซนนะครับ กว้างครึ่งเซน ทำด้วย ปลอกลูกปืน.22 ข้างในจะมีตะกรุดดอกเล็ก ปลอกลูกปืนพวกนี้นะครับ ลูกศิษย์ที่เป็นทหารและตำรวจได้นำมาถวายท่านนะครับ ท่านก็เลยมาทำเป็นตะกรุดเมตตา ตะกรุดเมตตาของท่านนะครับ จะทำหลายสี นะครับ มีทั้งสีทอง สีเงิน สีเขียว สีแดง สีชมพูครับ จะเป็นคล้ายๆสติกเกอร์สะท้อนแสง มาปิดรอบอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ตะกรุดท่านดังมาก ขึ้นชื่อว่าเรื่องตะกรุดต้องยกให้หลวงพ่อเสาร์ วัดดอนหญ้านางนะครับ ตะกรุดเมตตาของท่านนะครับ ที่ นำมาให้ชมกันอยู่นี้นะครับ ช่วง ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ค่าเช่าดอกละ100นะครับ แต่ตอนนี้ก็คงหาไม่ค่อยเห็นแล้ว เนื่องจากลูกศิษย์ท่านก็เก็บกันไม่ค่อยเอาออกมาโชว์กันเลย ด้วยพุทธคุณของตะกรุดนะครับ ดอกเล็ก ตะกรุดเมตตาดอกนี้ มีทั้งเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายดีนะครับ ต่างคนก็ต่างหวงแหน ไม่ค่อยนำออกมาให้ชมกันนะครับ เผื่อไปเจอที่ไหนนะครับ นี่คือตะกรุดเมตตาของหลวงพ่อเสาร์ วัดดอนหญ้านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่คือความสวยงามของตะกรุดนำมาเพื่อเป็นแนวทาง เอาไว้ศึกษาร่วมกันนะครับ
ถ้าท่านชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ